ครับคือตำบลตาชีมันเป็นตำบลหนึ่งของจังหวัดยะลาแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีภูเขา ล้อมรอบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกษตรกร เกษตรกร ส่วนมาก ที่ทำกินก็อยู่ในพื้นที่ที่มีภูเขาเยอะทีนี้การสัญจรไปมาการนำผลผลิตทางการเกษตรนะครับกว่าจะได้ลงมาเมื่อก่อน สมัยผมเด็กๆก็ต้องเดินนะครับต้องเดินต้องเดินขึ้นเขาอย่างน้อยๆก็อย่างน้อยๆก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปในพื้นที่ที่เป็นภูเขาลาดชันเกินกว่าสามสิบห้าองศานะครับก็พี่น้องชาวตำบลตาชีก็เริ่มเก็บ รถจิ๊บเข้ามาในในพื้นที่ เพราะว่ารถจิ๊บมันมันใช้การไต่เขาได้มันใช้โฟวินนะครับก็ขึ้นขึ้นได้ได้ได้ทุกพื้นที่ การลำเลียงสินค้าเกษตร ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกองยางพารานะครับที่ว่าพี่น้องเกษตรกร ของตำบลตาชี ที่ทำเรื่องการเกษตรอยู่ก็ต้องใช้รถโฟวินจิ๊บเนี่ยก็รถ นี้ตั้งแต่ผมเกิดมาประมาณผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเข้ามาอยู่ในตาชีหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองตอนนี้ก็เมื่อก่อนก็มีไม่มาก นะครับมีมีอยู่ไม่กี่คันแต่ตอนนี้ ตัวเลขกันผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะร้อยกว่าคันทั้งตำบลตาชีทั้งที่วิ่งได้และที่วิ่งไม่ได้นะครับ คือส่วนใหญ่ก็รถรถจิ๊บนี้ที่ได้มาก็คือ เอ่อส่วนใหญ่ก็มาจากนราธิวาสด้วย ซื้อกันมาจากนราธิวาสนราธิวาสก็อำเภอศรีสาครอำเภอสุขิรินเมื่อก่อนก็เยอะนะครับรถจิ๊บก็เยอะแต่เมื่ออำเภอศรีสาครและอำเภอสุขิริน เป็นพื้นที่ที่ว่า ได้การได้รับการพัฒนา ก็ความจำเป็นการใช้รถ ในพื้นที่ดังกล่าว ลดลดน้อยลงก็เลยก็พี่น้องทางนี้ก็ไปหาซื้อมาก็ จากอำเภอสุขิรินศรีสาครและอำเภอสะบ้าย้อยของจังหวัดสงขลา
ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์รถจิ๊บโบราณไว้ใน ส่วนหนึ่งของประเทศไทยเลยไหมครับ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่คือผมเชื่อเหลือเกินว่าสื่อยังยังยังเจาะไม่เห็นยังไม่เห็นแต่เพิ่งมาเพิ่งมารับทราบว่ารถจิ๊บในตำบลตาเชียเมื่อก่อนมันเขาเรียกเมื่อก่อนมันจะมีเขาเรียกจิ๊บกลางจิ๊บกลางจิ๊บที่ทหารใช้อะจิ๊บดอทอะนะครับมันก็มีด้วยจิ๊บดอทเมื่อก่อนอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จิ๊บดอทมันเป็นมันเป็นรถที่ใหญ่มากแต่มันก็เป็นโฟวินแต่ใหญ่มาก ทีนี้การขึ้นเขา มันมันมันต้องใช้พื้นที่เยอะ มันไม่เหมือนไอ้จิ๊บไอ้นี้มันไอ้จิ๊บนี้มันมีสองชื่อ คือเขาเรียกจิ๊บวิลลี่ เอ็ม สามสิบแปด และจิ๊บฟอร์ด มันมีจิ๊บฟอร์ดแต่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจิ๊บตาเล็ก กับตาใหญ่แล้วลองสังเกตดูครับถ้าตาเล็กมันจะตาบุ๋มเข้าในมันจะตาเล็กแต่ตาใหญ่มันจะจะโผล่ออกนอกเขาเรียกว่าตาใหญ่แต่ภาษาเขาเรียกก็คือจิ๊บฟอร์ด กับจิ๊บวิลลี่ เอ็ม สามสิบแปด นะครับ
ปกตินี้ยังก็ยังมีใช้อยู่ในพื้นที่อยู่
ครับใช้ได้ครับตอนนี้ก็มีประมาณหนึ่งร้อยกว่าคัน แล้วก็เวลามีงานเทศกาลทุกปีของจังหวัดไม่ว่างานจะงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดยะลา ทางจังหวัดก็จะ นำรถ จิ๊บของตำบลตาชีไปแห่เป็นขบวนของจังหวัดทุกๆปีนะครับ
ตอนนี้นะครับเอ่อตำบลตาชีอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเอ่อก็ได้ มีรถจิ๊บที่ ทั้งใช้ได้ทั้งใช้ไม่ได้ประมาณร้อยกว่าคันนะครับ ที่ตอนนี้ก็สามารถที่จะ นำมาใช้ ถ้าหากว่าใครเข้ามาในตำบลตาชีเนี่ยจะเห็นรถจิ๊บอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าทุกวันนะครับในเส้นทางทุกวันเนื่องจากว่าเอ่อชาวบ้าน ยึด รถจิ๊บเป็นหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นไปจ่ายตลาดหรือว่าขึ้นทำสวน ขึ้นเขา จะใช้รถจิ๊บส่วนใหญ่นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นชมรมเล็กๆอยู่นะครับแต่คิดว่าจะให้เป็นชมรมใหญ่ๆให้ได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเอกลักษณ์ของ ตำบลตาชีนะครับรถจิ๊บเนี่ยมาตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นรถจิ๊บขนาดกลางนะครับเป็นขนาดกลางมีมีโฟวินนะครับแล้วก็มีตัว ตัวชักลากนะครับเนื่องจากว่าถนนเมื่อก่อนมันไม่ใช่เอ่อเป็นถนนดินแดงนะครับพอฝนตกแล้วก็มันเป็นโคลน เอ่อรถธรรมดาไปไม่ได้แต่รถจิ๊บสามารถไปได้นะครับ